กันดี และจะรู้จักต้มยำในรูปแบบของต้มยำกุ้งมากกว่าต้มยำชนิดอื่นๆ นอกจากกุ้งเราก็ยังสามารถใช้เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ อาทิเช่น กุ้ง ปลาหมึก หอย ปู ปลา ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ หรือจะไม่ใช้เนื้อสัตว์เลยก็ได้นะคะ ถ้าเรานำเนื้อสัตว์ทุกชนิดมารวมกัน ก็จะเรียกว่าต้มยำรวมมิตรค่ะ ผักนะคะที่จำเป็นต้องใส่ก็มีใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ ข่า พริก หัวหอมแดงค่ะ ผักอื่นๆที่นิยมรองลงมาก็มีมะเขือเทศค่ะ เห็ดหูหนู เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า หัวปลี ใบผักชี ส่วนเครื่องปรุงนะคะที่จำเป็นต้องใส่ก็มีมะนาวค่ะ น้ำปลา น้ำตาล น้ำพริกเผาค่ะ คนในสมัยปัจจุบันนะคะ ก็จะหมกมุ่นอยู่กับการทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว มากกว่าจะมีเวลามาทำอาหารนะคะ ก็มีต้มยำกุ้งแบบสำเร็จรูปมาให้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาหารที่เรานึกไม่ถึงก็คือ ผัดไทยค่ะ ชื่อยังเป็นไทยเลยนะคะ ชาวต่างชาติรับประทานกันอยู่ในประเทศยุโรปค่ะ อเมริกา ผู้คนนิยมรับประทานกันมาก เป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ได้เป็นอย่างดี เป็นอาหารที่เรียบง่ายและบ่งบอกถึงความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน ทำให้ผัดไทยเป็นอาหารสากลที่ชาวต่างชาติรู้จักกันดีและนิยมรับประทานค่ะ ผัดไทยโดยทั่วไปจะนำเส้นเล็กมาผัดกับไข่ด้วยไฟแรง ผักกุ้ยช่าย ถั่วงอก หัวไชโป๊สับ เต้าหู้เหลือง เราก็ควรนำเต้าหู้เหลืองมาหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อให้เข้ากับอาหารของเรา ถั่วลิสงคั่ว หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถั่วพุดค่ะ กุ้งแห้ง เราก็ควรเลือกกุ้งแห้งที่มันอวบๆนะคะ ปรุงรสด้วยพริกค่ะ น้ำปลา น้ำตาล นี่ค่ะ หน้าตาของผัดไทย หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ แล้วเสิร์ฟพร้อมมะนาวค่ะ ผักกุยช่ายค่ะ ถั่วงอกสด หัวปลี กับเครื่องเคียงค่ะ บางร้านก็ใส่หมูด้วยนะคะ หรือใช้เส้นจันทร์ค่ะ ซึ่งเหนียวกว่าเส้นเล็กก็เรียกว่าผัดไทยเส้นจันทร์ค่ะ ถ้าใส่วุ้นเส้นนะคะ ก็เรียกว่าวุ้นเส้นผัดไทยค่ะ รวมทั้งผัดหมี่โคราช ที่มีหน้าตาคล้ายผัดไทย และนิยมรับประทานกับส้มตำค่ะ ถ้าเรานำหมี่โคราชมาผัดไทย ก็จะเรียกว่าผัดไทยหมี่โคราชค่ะ ประโยชน์ที่เราได้รับจากอาหารนะคะ ก็คือทำให้เราทราบว่าต้มยำกุ้งและผัดไทย เป็นอาหารที่มีคนนิยมรับประทาน และเป็นอาหารที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน ทำให้ชาวต่างชาติมารับประทานต้มยำกุ้งและผัดไทยเป็นส่วนมากค่ะ และนี่เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในอาเซียน และอร่อยที่สุดในโลกค่ะ สวัสดี
ห้าจุดห้าเจ็ด ห้าจุดห้าเจ็ด จุดห้าเจ็ด โอเค เยี่ยมมาก
ใช้เวลา ห้า นาที ห้าสิบเจ็ด วินาทีค่ะ